สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ Data Logger เก็บข้อมูลจาก OPC Server ไว้ใน SQL Server นะครับ โดยใช้ COPC สามสิบสอง และ VB.NET ครับ ก่อนอื่นดู SQL Server ของเราสักก่อนนะครับว่าชื่อ Server กับชื่อ Instance Name คืออะไร จากนั้นก็ดูว่าเราจะใช้ Database ชื่ออะไรในตัวอย่างนี้ชื่อ Test นะครับ แล้วก็ Table ที่เก็บข้อมูลชื่อว่า ที สาม นะครับ อันนี้คือข้อมูลใน ที สาม นะครับจะประกอบด้วยคอลัมน์คือ time date วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ นะครับ เราอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ คอลัมน์นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ลองดูว่าวิธีการเนี่ยทำยังไง เปิดไปที่เว็บ scada club dot com จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างจนถึงหัวข้อสร้าง SCADA สร้าง SCADA ด้วย COPC สามสิบสอง นะครับ จะพบกับหัวข้อเก็บข้อมูลแบบ Data Logger วี บี ดอท เน็ต ตัวนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไป จะเปิดไปยังเว็บที่ชื่อ yes เอ่อชื่อ genesis สามสอง dot wordpress dot com นะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างโค้ดตรงนี้นะครับ ทีนี้เราเปิดตัว วี บี ดอท เน็ต ขึ้นมา สร้าง new project แล้วก็เลือกเป็น Visual Basic นะครับ เลือกเป็น Windows Form ตั้งชื่อเช่นเป็น COPC สามสิบสอง ดี บี log สอง จากนั้นก็คลิกโอเค Add COPC สามสิบสอง เข้ามาใน Toolbox ให้เรียบร้อยนะครับ ดูในวิดีโอการใช้งานเบื้องต้นนะครับ จากนั้นก็วาง COPC สามสิบสอง ลงไป ติดต่อกับตัว OPC Server ในที่นี้ผมจะใช้ OPC Server ของ Kepware นะครับ เราใช้ OPC Server ของอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นก็เลือก OPC Tag แล้วก็คลิกว่าเราจะเอาสัญญาณอะไรมาแสดงบ้าง ผมเอาสัญญาณ ramp หนึ่งนะครับ ramp สอง random หนึ่ง sine หนึ่งนะครับสี่ตัว สี่ตัวนี้ item ศูนย์ถึงสามนะครับ item ศูนย์ถึง item สามนะครับสี่ตัว จากนั้นก็คลิกโอเคออกมา ทีนี้เอา timer ลงมาวางลงไป timer ตัวนี้ให้ property ที่ชื่อว่า enable เป็น false ไว้ก่อน เปลี่ยน interval เป็น ห้า วิ ถ้าเกิดว่าเราต้องการ logging ข้อมูลทุกๆ ห้า วินะครับ ถ้าต้องการ logging ข้อมูลต่างจากนี้ก็เปลี่ยนนะครับตรง interval ตรงนี้ ทีนี้เราเขียนโค้ดในฟอร์มนะครับ คลิกฟอร์มก่อนแล้วเลือก property event นะครับ เลือก event นะครับ ไม่ได้เลือก property นะครับ เลือกเป็น event จะมี event ที่ชื่อว่า load ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ event ที่ชื่อว่า load นะครับ จากนั้นก็เรียกใช้ เอ เอ็กซ์ ซี โอ พี ซี หนึ่ง ซึ่งเป็น COPC ตัวแรกที่เราวางลงไปบนฟอร์มนะครับ จุด connect อันนี้คือให้ connect เมื่อฟอร์มโหลดขึ้นมา ก็คือเมื่อเปิดโปรแกรมปุ๊บ ก็ connect OPC server เลย และเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ เราใช้ on error ครับ resume next เอาละไม่ให้โชว์ error อะไรนะครับ ทีนี้เราก็เลือกมาที่ event ที่ชื่อว่า form closing เมื่อปิดนะครับก็ให้ disconnect เรา copy โค้ดเดิมมาแล้วก็วางลงไป เปลี่ยนจาก connect นะครับเป็น disconnect เรียบร้อยแล้ว ตอนที่ connect เนี่ยนะครับ หลังจาก connect เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ timer ทำงาน ก็เรียกใช้ timer หนึ่งจุด enable เท่ากับ true เพราะว่าตอนแรกมันเป็น false อยู่ มันยังไม่ทำงาน เราให้มันทำงานซะก่อนนะครับ จากนั้นเราค่อยดับเบิลคลิกนะครับตรง timer นี่นะครับขออภัยครับ คลิกเลือก timer แล้วเลือก event นะครับ แล้วดับเบิลคลิกตรง event ที่ชื่อว่า tick นะครับ ก็คือ tick tock นั่นเองนะครับ เมื่อ timer ทำงานจะให้ทำอะไร เรากลับไปยังโค้ดของ genesis สามสอง dot wordpress dot com นะครับ จากนั้นก็ copy ตัวโค้ดตรงนี้มานะครับ ตั้งแต่หลัง private sub เป็นต้นไป copy มาจนถึงก่อน end sub นะครับ คัดลอก จากนั้นก็กลับมายังโค้ดของเราแล้วก็วางลงไป จะเห็นว่ามันมีตัว underscore สีแดงนี่คือเรายังไม่ได้ใช้ library ของ SQL ดังนั้นเราจะต้อง import library ของ SQL เข้ามาไว้บนสุดซะก่อน โดยใช้คำสั่ง import นะครับ import อะไร import system จุด data จุด S Q L client ตัวสีแดง underscore สีแดงก็จะหายไปนะครับ โค้ดเหล่านี้จะเป็นโค้ดในการ insert ข้อมูลลงไปไว้ที่ไหน ไว้ใน table สาม แต่เราไม่มี table สาม นะครับ เรามี table ที่ชื่อว่า ที สาม ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนจาก table สาม ให้เป็น ที สาม นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อคอลัมน์พวกนี้ เราจะไม่ระบุชื่อคอลัมน์ได้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราต้องการ insert ข้อมูลเข้าไปทุกๆคอลัมน์นะครับ ไม่ต้องใส่ชื่อคอลัมน์ก็ได้ ไม่ต้องมีวงเล็บตรงนี้นะครับ แต่นี่เราจะใส่เข้าไปบางคอลัมน์ อย่างสมมุติว่าเรามี สี่ คอลัมน์นะครับ เราแตกกิ่งคอลัมน์ดูจะเห็นว่าอันนี้เป็น table อื่น จะเห็นว่ามันมี สี่ คอลัมน์ก็คือมี ห้า คอลัมน์ด้วยซ้ำนะครับ ไอ ดี time date วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ นะครับ เราไม่ได้ insert เข้าไปทุกๆคอลัมน์ เราก็ระบุคอลัมน์ว่าเราต้องการ insert คอลัมน์อะไรบ้าง ในที่นี้ผมจะ insert เข้าไปในคอลัมน์ time date แล้วก็ วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง แบบนี้ แล้วก็ วี สอง แล้วก็ วี สาม สาม คอลัมน์นะครับ แล้วค่าที่ใส่เข้าไปก็คือ Parameter นะครับ เราระบุ parameter ว่าชื่อ time date var หนึ่ง var สอง และก็ var สาม อันนี้คือเป็น parameter ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ พอเราประกาศ parameter ที่ใส่เข้าไปใน S Q L query แล้วนะครับ เราก็ต้องประกาศตัวแปร parameter ของเราขึ้นมา ในตัวอย่างนี้ประกาศตัวแปรมีขนาดเท่ากับ สี่ นะครับ คือ ศูนย์ ถึง สี่ นะครับ ถ้าประกาศแบบนี้นะครับ param สาม as S Q L parameter หมายถึงว่าประกาศขึ้นมา ศูนย์ ถึง สี่ นะครับผมนะครับศูนย์เออขอไปครับ ศูนย์ ถึง สาม นะครับจำนวน สี่ ตัว ไม่ใช่ สาม ตัวนะครับ เป็น สี่ ตัวคือ ศูนย์ ถึง สาม เอาละพารามิเตอร์ตัวแรกเราระบุไว้ว่าเป็น time date นะครับ แล้วก็ระบุชื่อตรงกัน time date var หนึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็น var หนึ่งนะครับ var สองนะครับ อันนี้ก็ var สอง แล้วก็ var สาม ตามลำดับ data type เป็นอะไรนะครับ data type เป็น date time float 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 ตายตัวไหม ไม่ครับ ตามแต่ว่าเราระบุไว้ว่าเป็นอะไรให้ตรงกันตามนี้นะครับ ให้ตรงกันตาม S Q L อันนี้เป็น date time float ทั้งหมดนะครับ date time แล้วก็ float ทั้งหมด เพราะนั้นในนี้ก็จะเป็น date time นะครับ แล้วก็ float นะครับ เอาละทีนี้ประกาศตัวแปร parameter ขึ้นมาแล้ว จากนั้นก็รับค่า parameter ศูนย์นะครับ พารามิเตอร์ศูนย์เนี่ยเราส่งให้กับ time date ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย time date ก็ใช้คำสั่ง date time จุด now นะครับ เพราะว่าจะเอาเวลาปัจจุบันมาเป็นค่า time stamp นะครับ record ลงไปในคอลัมน์ time date ผ่าน parameter time date ตรงนี้นะครับ ถัดไป parameter var หนึ่งนะครับ insert เข้าไปที่ v หนึ่ง นะครับ ก็ get value มาจากอะไรครับ มาจาก C O P C ตัวแรกนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็เข้าไปดู มันมีตัวแรกก็คือ index number เท่ากับ ศูนย์ ตัวถัดไปก็ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับดังนั้นตัวแรกของเราก็ get V L ศูนย์ ตัวถัดไปก็ get V L หนึ่ง แล้วก็ get V L สอง เพื่อส่งให้ parameter var หนึ่ง var สอง var สาม ซึ่งเนี่ยครับเป็น parameter ที่อยู่ใน S Q L query นั่นเองนะครับ ซึ่งจะส่งค่าไปไว้ในคอลัมน์ V หนึ่ง V สอง V สาม นั่นเอง แล้วสมมติเรามี insert เข้ามาไปไว้ที่คอลัมน์ V สี่ ตัวหนึ่งเราทำยังไงนะครับ ก็ add V สี่ เข้ามาแบบนี้ V สี่ นะครับวงเล็บปีกแข็งเนี่ยจะมีหรือไม่ก็ได้นะครับ V สี่ แบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วน value ตอนนี้เป็นนะครับ assign var สี่ แสดงว่าเรามีพารามิเตอร์เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะนั้นจะเพิ่มตรงนี้เป็น สี่ แล้วก็ copy ตรงนี้มาพารามิเตอร์สามเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็น สี่ ตัวที่ สี่ แล้วก็ var สามเป็น var สี่ get V L สอง ก็เป็น get V L สาม นะครับ ตอนนี้เรามี index number อยู่กี่ตัว มีอยู่ สี่ ตัวนะครับ คือ ศูนย์ ถึง สาม เพราะนั้น สาม ยังมีอยู่ใช้ได้นะครับ นะครับ get V L สาม เอาละทีนี้เราจะ insert เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ชื่อว่าอะไร ชื่อว่านี่คือชื่อของเครื่องนะครับ ถ้าเป็นเครื่องปัจจุบันใช้คำว่า local ในวงเล็บก็ได้ หรือ ไอ พี address ก็ได้ และตามด้วยชื่อ instance นะครับ เช่น SQL Express แต่ถ้าเราไม่มี instance name นะครับ มีแค่ local อย่างเดียว ก็ลบ SQL Express ตรงนี้ออกไปนะครับ ส่วน user ไอ ดี ของเรานะครับ เราล็อกอินเข้ามาด้วย user ชื่อว่าอะไร เช่นในที่นี้ล็อกอินเข้ามาด้วย SQL Authentication คือ SCADA นะครับ แล้วก็ password คือ หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะครับ Database ชื่ออะไร Database ชื่อว่า test ก็เปลี่ยนเป็น test นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มี SQL user นะครับ เราสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับ โดยไปที่กิ่ง security นะครับ แล้วก็กิ่ง login ตรงนี้แตกกิ่งเข้าไป คลิกขวาตรงกิ่ง login แล้วเลือก new login ตั้งชื่อ login นะครับ โดยเลือกเป็น SQL Server Authentication เช่น ตั้งชื่อว่าเป็น U S R หนึ่ง เอ่อขออภัยครับ ตั้งชื่อผิดช่องนะครับ เป็น U S R หนึ่ง แล้ว password คือหกห้าสี่สามสองหนึ่ง นะครับ หกห้าสี่สามสองหนึ่ง แล้วก็คลิกโอเคนะครับ ทีนี้เราคลิกขวาตรง U S R หนึ่ง เข้าไปเลือก property แล้วก็กำหนดตัว user mapping ตรงนี้นะครับ ว่าจะ mapping กับ database ชื่ออะไร แล้วก็ mapping กับ database ที่เราใช้งานอยู่ชื่อ test แล้วเลือกเป็น D B O อ่าเลือกเป็น D B owner นะครับ ก็คือเจ้าของ database ที่ชื่อว่า test ถ้าจากนั้นเรา disconnect ออกก่อน แล้ว connect เข้าไปใหม่ด้วย U S R หนึ่ง นะครับ แล้วก็ หกห้าสี่สามสองหนึ่ง enter เขาจะบอกให้เราเปลี่ยน password แล้วก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็คลิกโอเค เอาละลองแตกกิ่ง database test แล้วก็แตกกิ่ง table โอเคใช้งานได้นะครับ เราก็เปลี่ยน user เป็น U S R หนึ่ง นะครับ password หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ทำการทดสอบ run เอาละแล้วก็นับในใจไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ผ่านไป ห้า วิแล้ว เข้าไปดูนะครับ เข้าไปดู table ของเรา table ของเราชื่อว่า ที สาม ก็คลิกขวาเลือก select top หนึ่งพัน row นะครับ แล้วจัดเรียงตามคอลัมน์ time date ตรงนี้ Order วรรค by วาง time date ลงไป แล้วก็วรรคแล้วก็ desc ก็คือเรียงจากล่าสุดลงมานะครับ จากนั้นก็ execute เห็นไหมครับ มีการ insert ข้อมูลลงไปแล้วเรียบร้อย ลอง execute อีกที เห็นไหมครับ ข้อมูลจะเข้ามาทุกๆ ห้า วินาที สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ